ไทย
เทใช่ปะ
ไม่ไทยดิเนี่ย
เฮ้ยมันหลุดแล้วมันหลุดแล้วเว้ย
ไปแล้ว
ยูทูบ ยูทูบแน่นอน
มันจะไปไทยแล้วไอ้เหี้ย
มาดิ
หมดแรง
ก่อไฟเผาเลยก่อไฟเผาเลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเว้ย
ไฟเผาเลย
เฮ้ย
ก่อไฟเผาเลย
จุดดังไฟดังไฟเฮ้ย
ก่อไฟเผาเลย
ไฟดังไฟโอ้ย เออเออเออใครเรียกมาเฮีย
ไอ้เหี้ย
ไปลุกเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่างูมาแล้ว
ก่อไฟเผาเลย
เออเออเฮ้ย
ขับไป
เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อยเล่าไอ้งงงงง มึงลงแดงใช่ไหม ฮะ
น้ำเลิกยาไป
ไอ้แกเนี่ยแกเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
น้ำเลิกยา
พอแล้วพอแล้ว ไม่ไม่ใคร เป็นไงจะเลิกไหม เลิกยาไหม ผมมึงเลิกได้กูก็เลิกอะวะ จะเลิกไหม จะเลิกไหมมึงจะเลิกไหม มึงดื้อเหรอ บุกโอ้ยโอ้ย โอ้ยมึงดื้อไหม มึงจะเลิกไหม ไม่เลิกละ
เฮ้ยช็อตเด็ดด้วย
บัวบัว ใช่นะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยไอ้ดันขาเข้าไปดิ เอ้ย อย่าอย่าโอ้ย โอ้ย โอ้ย เออ เลิกไหมเลิกแล้วครับ กี่วัน ก็จนกว่าเงินมีเมื่อไหร่ก็ว่าดีอ้าวงั้นอยู่นี่แหละมึงอ่ะ
ก่อไฟเผามาเลย
เฮ้ย ฮิปโปฮิปโป ไปไปไปกลับกลับกลับ เฮ้ย เฮ้ยแล้วกูอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยแกกูอ่ะดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไปไปเฮ้ยรถไปอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เป็นไงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วกูวะเฮ้ย เพื่อนกันด้วย อืด เออ
มันอยากของเนี่ยมึงดูดิ เลิกไหม เลิกแน่ใจ
เลิกไปเลิก เอาไปเลิก
แล้วมือกูอ่ะ เฮ้ย
เอาออกเอง
โอ้
เอาออกเอง
โอ้
ออกหมดแล้วนะ
อึดยังไงป่ะ เอ้ย
เอาออกเองออกหมดแล้ว
เฮ้ย อิดกันสู่เขาแต่
เอา เอาออกแล้วไปเดินไปไหนก็ได้ไป
มือมันติดเนี่ย
ไอ้จิมฟันเอาข้างหลังให้หมดเลยเออให้มันออกเอง ให้มันเดินได้อ่ะเออเขาไปไหนไม่จะได้ไปด้วย
เฮ้ยเอาเอาน้ำเลือดยามาให้มันดิ
จิม จิม จิม
มาทางนี้มาทางนี้ขวาขวาขวา
เฮ้ย
ไป เดินได้แล้ว เดินได้แล้ว
ยกขา
ยกขาเออไปเดินมาแล้วไป ไปเร็วเดี๋ยวไปไป
เฮ้ย
เร็ว
เฮ้ย
เดี๋ยวไปไป
มา
เฮ้ยเร็ว
มามามา
เร็ว
มา
เฮ้ย
มามา
เฮ้ย
มา เร็ว
เออเออ
เฮ้ยไปเดินมาเร็วเฮ้ยไปเดินเลยไปมาขึ้นรถ
เออเออเออ ว้าวว้าวเสียวเสียวเสียว
พอพอเอาแค่ของปากของคอ
โอ้บะ
แต่เนี่ยเป็นต้นไม้เป็นมัดหมดเลย
ไม่เก๊ก
มาตายแล้วไง มาตายทีหลังตอน
เออ
เอาเอาผ้าผ้ามาตาย เออพอแล้วตัดตรงนี้ออกเลย ตัดนี้ออกเฮ้ยเอามีดไหมหน่อย
ยกขาขึ้น ยกขาขึ้น
เดี๋ยวขาขึ้นหน่อย อ่าตัดนี้ให้มันเดินตัด อ้าวท่านได้พ้นโทษเดี๋ยวเปิดตาให้
ปฏิญาณด้วยปฏิญาณด้วยเก็ตเก็ตตั้งปฏิญาณ
ปฏิญาณก่อน ผมจะเลิกวันนี้ผมจะนอนเต็มที่พรุ่งนี้จะมารับน้อง
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เออมาต่อนะ
เออผมจะเลิกวันนี้พรุ่งนี้มารับน้อง
เออ คืนนี้จะนอนเต็มที่
คืนนี้นอนเต็มที่
พรุ่งนี้ผมจะมา
พรุ่งนี้ผมมา
รับน้อง
กี่โมงวะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
มาแต่เช้าเลย
เช้าอะเช้าอะ
อ่าไปคุณพ้นโทษ
ช้าจะนอนหรือช้าจะตื่นเนี่ย
โอ้มึนเงา หน้ามือตามองว่ะ ยังนะ เดี๋ยวเนี่ย
คนปัญญาไม่มีอะไรก็ปล่อยแม่งไปนี่แหละ
ไอ้ตีนะเอาเอาได้เฮียแต่มือดิ
แล้วกันไก่อยู่ไหนมาจุกตัดจุกแม่งนี่
เฮียตัดผมแล้วผมแค่
เฮ้ยมีดอยู่ไหนวะไอ้ไอ้เที่ยวนี่ไง
ตีจอน
จะยังเจ็บว่ามีสี่กันบ้างเรา
เฮ้ยมึงเคลียร์ไงไปแล้วมึงเคลียร์ไปแล้วเดี๋ยวน้องเมาจะจัดก่อน
เอา มีด ถ้าคิดอะไรไม่ออกมึงก็ฟันตัวเองตาย
กูจะเอาจะได้จะได้ ไม่รู้ว่าโต๊ะจะติดมันเถอะ
มีดกันนำซะนะ
เฮ้ยต้องใส่ด้วยเฮ้ย
เฮ้ยเต็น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  นี่โอ้โหเทพอ่ะ
จึกเลือดออก
เนี่ย
เออนั่นแล้วก็มีดได้ฟันไปได้
ไอ้ต้นต้นกูไม่ได้มันกูนู่นนู่นนู่นเอ้ย
จริงมึงร้อนเหรอวะ
ฮะ
มึงร้อนเหรอวะ
ร้อนดีอ่ะ หายใจก็ไม่ออกไอ้เหี้ยมัดพุงกูซะแน่นเลย
พี่สภาพถ้าเป็นไอโอนี่ร้องไห้ไปแล้วเนี่ย เอฟเบ็ดใจหมดว่ะ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไอโอมัดประจานลูกน้องดีกว่าวะ
มึงต้องขอนมัดมือเว้ย